คือพามาทำงานที่โรงแรม
ได้คีย์การ์ดแล้วเดี๋ยวเราขึ้นห้องกันเลยดีกว่า ว้า
ว้าว
วห้องสวยมาก
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ตอนนี้ยังเช้าอยู่
เขาก็จะถอดเสื้อให้เราดูใช่ไหมว้าว
ใช่ เราก็จะได้เห็นซิกแพคค่ะ
โอ
โอ้้ย
โอ้ยยาวๆไปเลยเนาะ
อันนี้คือเราสามารถเปิดน้ำอุ่นได้เลยนะ แล้วก็แช่ตัว
แช่เลยได้ไหม
ไม่
มันงานอะไรคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไปไหน
เล่า
โอเคค่ะ พบกับเนยนะคะ
เอ็มค่ะ
หมิวค่ะ
คอนเซปต์รายการไปไหนเล่าของเรานะคะ ก็คือพวกเรา 3 คนเนี่ยจะเป็นตัวแทนของสาวๆนะคะ ที่จะพาเพื่อนๆ ไปเจอกับไลฟ์สไตล์กินช็อปเที่ยว หรือว่าอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าที่ไหนจะว่าดีว่าเด่น พวกเราจะไปมาแล้วเรามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ
แล้วเนี่ยนัดมาตั้งแต่เช้า7 โมงคือที่ไหนอะง่วงมากเลยอะ
เช้ามาก
ใจเย็นๆทุกคน วันนี้พี่นัดทุกคนมาที่โรงแรม Carlton สุขุมวิทนะคะ
คือพามาทำงานที่โรงแรมเนี่ยนะ
ใช่จ้ะ
มันงานอะไรคะเนี่ยมันงานอะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ไม่แต่มันไม่ใช่งานแบบนั้น
อ๋อ
งานที่นี่ก็คือการที่เราอ่ะเหมือนเรา work from home แหละ แต่เรามา
อ๋อ
work from hotel แทน
คือเปลี่ยนบรรยากาศว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่แล้ว
เพิ่งเคยได้ยินเลยนะเนี่ย work from hotel
อ๋อเออจร
ใช่จ้ะโอ้ยดีเลิศดีเลิศ
ิง ดีใช่ไหมโอเค
ใช่แล้วมันพวกแกจะได้ มุมถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆที่ไม่ซ้ำใคร
เออ
เพราะเป็นโรงแรมใหม่จริงๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเดินทางง่ายมาก ลงรถไฟฟ้าตรงอโศกแล้วเดินมานิดนึง
ใช่ใช่เดินง่ายจริงๆเมื่อกี้เดินมาแป๊บเดียวถึงเลย
ใช่ไหม เห็นไหม
ใกล้ทั้งรถไฟฟ้าและ MRT
เห็นไหมเห็นป้าเดินทางสะดวกเดินมาแป๊บเดียวถึงโอ
สะดวกมาก
ใช่
เค แล้วตอนนี้เนี่ยได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าว่า ความพิเศษของ Work from Hotel เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ไปกันเลย ก่อนเข้าโรงแรมนะคะ อย่าลืมนะว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวให้ตรงตามกับมาตรการความปลอดภัยด้วยนะคะ ใส่หน้ากากเดินเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ และนี่ก็คือ Carlton สุขุมวิทนะคะ
ว้าว
ไงมั่ง
ไฮโซมากเจ้
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราไปถามกันว่าแพ็กเกจ Work from Hotel มีอะไรบ้าง ไปค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีพวกเรา3คนเนี่ยค่ะกำลังมองหาที่ทำงานอยู่และเห็นว่ามันมีแพ็กเกจ Work from Hotel ของที่นี่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ คุณผู้หญิงสามารถเข้าพักในห้องพัก Deluxe Room นะคะ เช็คอินได้ตั้งแต่เวลา
อืม
9 โมงจนถึง 1 ทุ่มค่ะ
อ๋อ
ในราคาเพียง 1,200 บาทค่ะ
อื
ว้าว
ค่ะ ได้รับฟรีนะคะ
ม
เป็นชาหรือกาแฟได้ที่ห้องอาหาร Tuxedo Espresso Bar ค่ะ
เฮ้ย
ค่ะมีชุดอาหารกีลางวันให้ด้วยค่ะ
ด
สามารถเลือกทานได้เป็นในห้องพักหรือเป็นห้องอาหาร
อืม
Tuxedo Espresso Bar ค่ะ ใช่ ซึ่งเมนูอาหารก็คือมี
อ๋อ
2 แบบค่ะ จะเป็นอาหารเช้าแบบยุโรปแล้วก็เป็นอาหารแบบเอเชียค่ะ
เป็นยังไงเอ่ย
ก็คือจะแนะนำนะคะสำหรับบุคคลที่ 2 แล้วก็บุคคลที่ 3 ชำระเพิ่มท่านละ 300 บาทค่ะ
อืม
ชำระเพิ่มนี่ก็ได้ทุกอย่างเหมือนกัน
ได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างเหมือน
หมดเลย
เช่น
กันเลยเห
เหรอ
กันค่ะ
รอ
เฮ้ย
อีกแค่300เอง
จองเลยเจ้
โอ้ยแล้วโปรโมชั่นนะคะจากของบัตรเครดิตที่นี่มีอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะมีบัตรเครดิต KTC ค่ะสามารถขยายเวลาการเข้าพักได้จาก
อื
9 โมงจนถึง 1 ทุ่มนะคะ เปลี่ยนเป็นเวลา 7 โมงจนถึง 3 ทุ่มค่ะ
โอ้ย
ยาวๆไปเลยเนาะ
จองสิจ๊ะรออะไรรออะไร
อยากเยอะ โอเค งั้นเดี๋ยวพวกเราขอจองแพ็กเกจนี้สำหรับ 3 คนนะคะ
ยินดีเลยค่ะ
และที่สำคัญเราใช้บัตร KTC ด้วย
เรียบร้อย
ค่ะ
Enjoy your stay ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเค ได้คีย์การ์ดแล้วเดี๋ยวเราขึ้นห้องกันเลยดีกว่า ไป
เจ้เดี๋ยวก่อน
ทำไม
เช้าเช้าแบบนี้ฉันต้องการคาเฟอีน
ก็เดี๋ยวเจ๊เปิดเพลงให้ฟัง มันมีเพลงคาเฟอีนอยู่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีด้วยเหรอวะเพลงนี้เพลงอะไรอ่ะ
มี เพลงของพี่ว่านกับสิงโตนำโชคไงน้องเหมียวเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินเหรอ
ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
พี่เอ็มเขาหมายถึงที่นี่มีบริการ Grab and Go
อื ม
Coffee and Tea ที่ Tuxedo Espresso Bar ที่จะแบบให้มีกาแฟแล้วก็ชาให้เรากินฟรีด้วยใช่ไหมพี่เอ็ม
เอาเหรอ อ่ะโอเค แกหมายถึงอันนี้ใช่ไหม
ไปสิ
นู่นอยู่
งั้นปะ
เออ
ตรงนู้น
ไปเอากันดีกว่า
ไป
ไปค่ะ
ไปเถอะไปไป เอ
Tuxedo สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ฉันอยากได้คาเฟอีนฉันก็ต้องเอากาแฟสิเอา
อ่ะ
flat white ค่ะ
เขาไม่กินกาแฟ เขากินอันนี้ดีกว่า hot chocolate ค่ะ
เอาเป็นชาเอิร์ลเกรย์แล้วกันค่ะ
ได้เลยค่ะรอสักครู่หนึ่งนะค
ค่
ได้ค่
ะ
ะ
ะ
ได้แล้วนี่
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นห้องกันแล้วเนาะ
ไปค่ะ
ว้าวห้องสวยมากเลย
ว้าว โอ้ยแสงดีมากแก
เพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าห้องที่เราได้ในแพ็กเกจ Work From Hotel เนี่ย สวยยังไงบ้าง มาดูเลยมาน้อง
ไปดูตรงสระว่ายน้ำกันก่อนเลยดีกว่า
ไปดูกัน
ๆ นี
ก่ระจกใหญ่มาก
และนี่คือวิวของห้องเรา นี่คือวิวของห้องเราแกดูสินี่มันเป็นวิวสระว่ายน้ำเลยนะ
เฮ้ยดีกระจกเขากว้างมากเลยนะคะคือแบบว่าดูแบบเป็นพาโนรามาเลยอ่ะเออแบบใหญ่มาก
ใช่คือเหมือนกับว่า มันอาจจะทำให้เราแบบได้บรรยากาศที่ไม่อุดอู้เหมือนอยู่บ้านเนาะ เวลาเรานั่งทำงานเราเหนื่อยๆเราก็อยากจะ relax ผ่อนคลายแล้วก็ออกมาสูดอากาศตรงนี้มายืนมองวิวทิวทัศน์ทำให้เราแบบเราได้สมาธิมากขึ้น
พอคิดจากงานมากๆ เดี๋ยวมาแอบส่องหนุ่มๆแถวนี้บ้างดีกว่าเนาะเจ๊ๆทั้งหลาย
ใจ
อุ้ยจริงเหรอ ตอนนี้ไม่เห็นมีเลยสักคนอ่ะ
จริง
เดี๋ยวรอตอนเย็นก่อนตอนนี้น่า
จริงเหรอ
ใช่ตอนนี้ยังเช้าอยู่
จะร้อนอยู่
เขาก็จะถอดเสื้อให้เราดูใช่ไหมว้าว
ใช่ เราก็จะได้เห็นซิกแพคค่ะ
เห็นซิกแพคค่ะเห็นซิกแพคค่ะ
เฮ้ยดี
ถ้าเกิดใคร
ใครเครียดใครเครียด
มานั่งทำงานแถวนี้นานๆนี่ไม่ต้องสงสัยเลยนะ
ใช่เพราะว่าแอบมองตั้งได้นะจ๊ะ
ต้องแอบดูอะไรสักอย่าง
ไปดูเตียงกันดีกว่าเขาบอกว่าเตียงอันนี้นุ่มมากเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะว่านุ่มจริงไหม
ใช่ ฉันเห็นเตียงแล้วฉันอยากนอนมากเลยอะเมื่อเช้าตื่นเช้านอนก่อนได้ไหมอะ
โอ้ ย ขอลองนอนได้ไหมอะ
ระวังนอน
โอ้ยแก
โอ้
กันเพลินนะเนี่ย
ยสบายมากเลย
เผลอๆน่าจะไม่ได้ทำงานแล้วถ้าเกิดนอนที่เตียงนี้ทำงานไปด้วย
พี่ว่าพี่เหนื่อยพี่นอนดีกว่า
ขอนอนก่อนนะ
โอ๊ย
คือรู้สึกว่าถ้าเกิดเราแบบนั่งทำงานอะแล้วเราเมื่อยอะแบบนั่งตรงโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็มานอนแบบ
เป็นไง อืม ใช่ เอกเขนกแป๊บหนึ่ง
เอนกายเอนหลังนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะเพื่อให้แบบคลายกล้ามเนื้อแล้วเราก็จะได้ขึ้นไปทำงานต่อได้
ใช่ ใช่ ใช่จ้ะก็ทำให้เราแบบเหมือนเป็นช่วงที่เรา
เออ
relax แล้วเราเหนื่อยแล้วนั่งอยู่ท่าเดิมนานๆเราปวดบ่าคอไหล่แล้วก็อ่ะมานอนกันสักนิดนึงเนาะพักผ่อนหย่อนใจได้เพื่อจะได้มีแรงกลับไปทำงานต่อ
ใช่ หรือเราจะงีบสัก5
เนาะ
นาทีก็ยังได้นะจะได้แบบ refresh ตัวเองในการทำงานรอบบ่ายอะไรอย่างงี้ให้สดชื่นสดใสมากขึ้น
ใช่ ใช่และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราต้องไม่พลาดในห้องนี้ก็คือ
ตรงไหน
ห้องน้ำเธอดูสิเดี๋ยวพี่พาไปดูห้องน้ำกันมาทุกคนนี่จ้าทุกคนอันนี้มีอ่างอาบน้ำด้วย
ว้าว ฮะ ว้า
เฮ้ยแกแล้วถ้ามันแบบเปิดขนาดนี้เราจะอาบน้ำยังไงวะ
ว เฮ้ยดี แกมันมีม่านเปล่า
เขาต้องมีม่าน
นั่นไง
เออใช่นี่ไง มันมีม่านด้วย
แต่ปิดยังไงนะ <laughs> ไม่รู้
เขาต่อเดี๋ยวเราต้องดูว่ามันปิดยังไงเนาะ
น่าจะต้องดึงลงมา
มันต้องมี
ใช่น่าจะเป็นระบบแบบอัตโนมัติจะปิดลงมาอะไรอย่างนี้เฮ้ยนี่มันเป็นอ่างด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่ อ่ะงั้นเราไม่ต้องเขินแล้วเราไม่ต้องเขิน ใช่อันนี้คือเราสามารถเปิดน้ำอุ่นได้เลยนะแล้วก็แช่ตัว
แช่เลยได้ไหมเฮ้ยเอายังเหรอ
ไม่เอาไม่เอายังไม่ได้ลูกยังไม่ได้เดี๋ยวเราแบบทำงานสักพักนึงเราค่อยมาแช่เนาะ
เอายังเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ได้ค่ะโอเคต่อมาตรงนี้
มันน่านอนอ่ะ
เขาบอกเลยว่าเป็นชักโครกอัจฉริยะนะที่โรงแรมนี้
อัจฉริยะยังไงอะ
แบบว่ามันปุดปัดเองได้แบบเขาเรียกว่าอะไร
ปุดปราดหรอเหมือน
อะไรอ่ะ
นะ
ชักโครกญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ป่ะ
ยังไงนะ
ใช่ใช่คือมัน
อ๋อ
กดเองเหรอ
ชำระล้างเองได้
อ๋อ
ใช่เหมือนคล้ายๆเวลาเราไปญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเราคิดถึงตอนนี้เราไปญี่ปุ่นไม่ได้ใช่ป่ะเราก็คิดถึงอย่างแรกที่เรามาเจอเราก็มาเจอชักโครกญี่ปุ่นก่อนดีกว่าเนาะ
ก็คือ นึกถึงชักโครกก่อนให้หายคิดถึงญี่ปุ่นไปได้ก่อนเนาะ
ใช่ คิดซะว่าเรามาพักที่ญี่ปุ่นเนาะเออไป
อ่ะลองเข้าเลยแล้วกันเนาะ
อย่าพึ่งนี่ก็จะลองตลอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็อยากรู้ว่ามันอัตโนมัติทันทีหรือเปล่าไง
ไม่ได้ ไม่ได้จ้ะก็เดี๋ยวเราค่อยมาลองอีกทีนึงดีกว่าเนาะ
เอาเหรอ อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
ได้แล้วตอนนี้เนี่ยได้เวลาอันสมควรแล้วน่าจะประมาณ8 โมงแล้วเดี๋ยวเราต้องกลับไปทำงานก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอีเมลจะขึ้นมาเยอะมากเลยเดี๋ยวนายว่างั้นขอตัวให้พวกเราไปทำงานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่อีกทีนึงบาย
ใช่
โอเคค่ะ และที่นี่นะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ดีงามของเขาก็คือเรื่องของ Wi-Fi นะคะ ที่เนี่ยเป็น High Speed Internet ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของปลั๊ก USB ต่างๆเนี่ยหัวปลั๊กตรงนี้ก็สามารถ support ได้กับทุกอันเลยเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราทำงานแล้วเราอยากจะชาร์จแบตโทรศัพท์เราไม่ต้องไปหยิบหาไอตัวที่เป็นปลั๊กอะแดปเตอร์นะคะ อันนี้มีช่อง USB ก็เสียบได้เลย สะดวกมากๆเลยค่ะ
เจ๊หิวแล้วว่า
เออหิวเหมือนกันเที่ยงแล้วว่า
ปะโฮ
ปาหนูก็หิวไปปิดคอมกันเลยจ้ะ
ปาเดี๋ยวเราลงไปทานข้าวข้างล่างกัน
จ้า
ไป
ไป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 
และที่นี่นะคะเรื่องอาหารกลางวันก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันรวมอยู่ในแพ็กเกจแล้วซึ่งเราเนี่ยสามารถสั่งขึ้นมาทานบนห้องก็ได้หรือเราจะลงไปทานข้างล่างก็ได้เหมือนพวกเราวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูว่าในแพ็กเกจเขาให้อาหารอะไรไปกันเลยค่ะ
ไปจ้า
โอเค แล้วตอนนี้นะคะ พวกเรา 3 คนก็มาถึงแล้วค่ะ กับห้องอาหาร Tuxedo Espresso Bar นะคะ เป็นที่ที่เราจะมาทานอาหารกลางวันกันวันนี้ค่ะ
เย้ ถึงแล้ว
หิวมาก
มีอะไรให้กินบ้าง
ห้องอาหารที่นี่นะคะ ก็มีทั้งอาหารจากเอเชียแล้วก็ Western ให้เราเลือกเลยนะ
ว้าว
ใช่ แต่ว่าเมนูเด็ดที่นี่ก็คือข้าวมันไก่สิงคโปร์ค่ะ เพราะว่าด้วยแบรนด์ของโรงแรมนี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่มาจากสิงคโปร์เลย
โอ้
เราจะได้กินอาหารต้นตำรับจากที่สิงคโปร์เลยแหละ
อื
โห
มแบบว่าไม่ต้องไปไกลถึงสิงคโปร์เลยเนาะวันนี้
ใช่ ด้วยความที่วันนี้เรามา 3 คนนะคะ จากที่เรามีเมนูหลากหลาย เราก็เลยสั่งให้ไม่เหมือนกัน เราก็สั่งทั้งข้าวมันไก่สิงคโปร์เบอร์เกอร์แล้วก็ fish and chips มาแชร์กัน เราจะได้รู้ว่ารสชาติมันเลิศขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกัน หู
โอ
อาหารเต็มโต๊ะเลย
้ น่ากินมากเล
มากินมาก
น่ากินทุกอย่าง
ย
แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนจะกินเราต้องทำอะไรเราต้องถ่ายรูปอัพโซเชียลก่อนส
ทำไมอ่ะ โอ้เดี๋ยวไม่มีรูปทำคิอนเทน
ลืมได้ไงเนี่ย
มาจ้า
ต์ลืมเลยลืมลืมลืม
เอาวางไว้นี้ก่อนละกัน
ถ่ายรูปก่อนนะ นี่และนี่ก็คือเมนู fish and chips ที่เราสั่งไปเมื่อกี้นะคะ ดูสิ น่ากินมากเลย
และนี่นะคะเป็นเมนูข้าวมันไก่ต้นตำรับจากสิงคโปร์เลยนะคะนี่น่ากินมากค่ะทุกคน
นี่จ้าเบอร์เกอร์น่ากินมาก import จาก USA เลยเนี่ย กินแล้วนะหิว เจ๊เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อดีอะ
อืมใช่ตอนนี้เวลาก็ยังเหลืออยู่เนาะเดี๋ยวเจ๊จะพาพวกแกไปถ่ายรูปอัพโซเชียลในจุดที่เก๋ที่สุดวิวดีที่สุดของโรงแรม
อืมตรงไหนอะเจ๊เนย
เจะมีบอกหรอก กินให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวบอกแล้วเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
มุบมิบว่ะ
เออรีบกินกัน
แน่นอน
อืมไป
และนี่ก็คือที่ที่เจ๊บอกไว้ว่าเจ๊จะพาพวกแกมาถ่ายรูปสวยๆชิคๆกันนะคะ
โอ้
มาตามมาดูค่ะ
จริงต้องได้รูปแบบเยอะแน่ โซเชียลแตก
นี่ เป็นไงล่ะ นี่คือสระ
อยากโดดอะเขาไปก่อนนะ
อย่าเพิ่ง
บ้าเดี๋ยวก่อน
ไม่มี
ไม่มีชุดว่ายน้ำไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาอย่าทำแบบนี้เดี๋ยวเปียก
ถ้าเกิดเราทำงานเครียดๆอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากมาพักผ่อนก็มาลงว่ายน้ำก่อนก็ได้
ใช่ก็แค่เตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากมา work from hotel ที่นี่ อย่าลืมชุดว่ายน้ำเหมือนพวกเรานะเราลืมเอามาเราก็เลยไม่ได้กระโดด
อดเลย
ใช่
ว่าแต่ว่าฉันว่าเดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปหน่อย
ใช่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป up in ดีกว่า up โซเชียลกันนิดนึง
โซเชียลกันดีกว่าอย่าให้พลาด
หามุม ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วเนาะที่เราจะต้องกลับไปทำงานกันต่อนะคะงั้นเดี๋ยวอย่างเงี้ยพวกเรา3คนขอกลับขึ้นไปบนห้องเพื่อไปนั่งทำงานต่อกันนะ
ไปแล้วบาย
Few moments later.
เหนื่อยมาก
เหนื่อยจังเลยอ่ะเหนื่อยไหม
อิดโรยกันมากเลยทุกคน
ใช่ก็ดูตอนนี้เนี่ยก็เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วเนาะที่เราได้ทำงานกันที่โรงแรม Carlton นี้มาตั้งแต่เช้าเลยนะคะเป็นไงกันบ้างคะวันนี้
ก็สนุกดีนะ
สนุกไหม
เหนื่อยทำงาน
ทำงาน
สนุกดี
แต่ว่ามี activity อื่นๆให้ทำแบบแก้เบื่อแก้เซ็งระหว่างการทำงานอย่างนี้
ใช่
ก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศแหละอยู่บ้านก็เบื่อ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมา work from hotel เหมือนพวกเราในวันนี้นะคะอย่าลืมมาที่โรงแรม Carlton สุขุมวิทนะคะกับแพ็กเกจ work from hotel 1,200 บาทเท่านั้น
ถูกมาก
แต่ถ้ามา2คนคนนี้เพิ่มอีก300คนนี้เพิ่มอีก300เหมือนกันนะคะรายละเอียดแพ็กเกจอยู่ตามด้านล่างนี้เลยหรืออยู่ข้างบนดี
ตรงไหนก็ได้ใส่ให้หน่อยแล้วกัน
ใส่ให้หน่อยนะโอเคสำหรับวันนี้นะคะพวกเราจากรายการไปไหน
เล่า
ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะติดตามเราด้วยนะว่าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนกันอีกอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
สั่นกระดิ่งด้วยนะ
กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนบ๊ายบาย
ไปแล้ว